เงา อะโลโลเอาลองเพลงเร็วลองเพลงอ่ะ โลโลอะโลโลน่าจะลองเพลงนี่โอ้โลโล โลโลเทศโลครับโลโอ้โอ้ โอ้เอาลองเพลงเร็วเอาลองเพลงเร็วถือไม้แล้วเอา ลองเพลง เนี่ย มันอยู่น้ำกูก็ไม่อยากจะสู้ครับมันดู มันบ่บ่บ่ขี้คร้านบ่น้ำมันไหม นั่นล่ะ เอาเอาได้ที่โพดที่ถู บ่พี่กูไปเฮ็ดแบบคือกูได้บ่ล่ะบ่าว ก็หลายมันก็บ่ยากก็ที่เฮียนเบิ่งเปิดหนังเอากับมันมันหั้งกูสิเป็นบ้าเว้ายามมื้อคืนหั่นดิ
<laughs> บอกกับหลานหลายบ่ <laughs>
อืม
ลาขึ้นย่างเลยล่ะ
อยากเอาน้ำยายได้บ่น
ลาขึ้นย่างเลย เออย่างมา ออกมาให้ไหม
มันนี่นี่อากาศ ของมันเนี่ยมันบริสุทธิ์ดีก็ยึด นั่นก็ยามเว้นเพราะว่ามันบ่คือจังอยู่ในหันมันหมกหมนมันบ่เปิดหูเปิดตา
อืม
มันยังดอก
อะไรอะไรลูกอะไร อะไร
ที่ไปปลูกผักที่หยังน่ะผักจะเสล่ะ ว่าที่ไปก็อีคำหมดตัวหลังที่ไปไปแม่ตะเวนนี่ฮ้อน
เดี๋ยวเขามาที่เกี่ยวที่นี่ดีคนจะไปงาน อืม
แต่จะไปที่ตัวอื่นไปปลูกเครื่องไปปลูกไก่ดิ เอาฮอตไปแจ้งหมอกแจ้งหยังไปเก็บบ่ได้บ่ข้าวเดียวหันดิ วิ่งยากวิ่งแค่นี้ยังหัน ยากกันก็บ่เฮ็ดหยังจักแนวคน
จะลงมาเมื่อหัวฟัก
กูว่าเฮ็ดยากจักแนวดิ
มุ้ยแมว หัวฟักของไส้ หัวฟักสั่น
ว่าไปเอาอูมากูสิแขนเอามันมานอนที่โรงเมืองมันเป็นไดบัดก็บ่ นั่นให้กู
เราจะช่วยยายเหรอ อ่ะช่วยยายไหม เอาลองสิ
เพราะมันเห็นแค่ว่าไปไว้เตะพอบ่ได้หา กูแม่งบ่หามากูบ่เห็นเลย
อยู่ตู้เนาะแปะหัวพันใดเขาพักกระตูเขาเขาไม่เขา
กูขัน
ที่ไม่